ก็สวัสดีเพื่อนๆยามเย็นนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ร้านเดอะพิซซ่าคอมพานีนะครับ ตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นนะฮะ ก็คือซื้อถาดที่2นะฮะ ก็จ่ายเพียงแค่ 1 บาทเท่านั้นนะครับ ก็โปรโมชั่นนี้นะฮะก็จะใช้ได้ทุกวันพฤหัสของเดือนมิถุนายนนะฮะ ก็หมายความว่าซื้อถาดแรกจ่ายราคาเต็ม แต่ว่าถาดที่ 2 จ่ายแค่ 1 บาทเท่านั้นนะครับ
โดยพิซซ่าหน้าที่ร่วมรายการนะครับ ก็มีทั้งหมวดดลุกแล้วก็หมวดซีฟู้ดนะครับ
นี่ก็คือกิจกรรมของเขานะฮะ ทุกวันพฤหัสจัดหนักจ่ายเบาถาดที่ 2 1 บาทเท่านั้นนะครับครับ อันนี้ก็คือพิซซ่าที่ผมสั่งนะฮะ เป็นถาดขนาดกลางนะครับ อันนี้ก็คือซุปเปอร์มิดเดลุกแล้วก็อันนี้ก็คือไก่สามรสนะฮะ แต่ว่าเวลาสั่งก็ต้องดูให้ดีนะฮะ เพราะว่าแต่ละหน้าราคาก็ถูกแพงไม่เท่ากันนะฮะ ก็ทานหมดแล้วนะครับ รสชาติก็อร่อยดีนะฮะ ก็อร่อยทั้งสองหน้าเลยนะฮะ แต่อร่อยคนละสไตล์ ก็สำหรับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ